เออพี่ ถ้าผมสแกนเองแล้วเนี่ย ผมจะเอาลอตเตอรี่ไว้ตรงไหนดีพี่ แนะนำหน่อยได้ไหมเพราะครั้งที่แล้วผมเข้ามาสแกนกับพี่ แล้วก็ฝากไว้ที่คลังพี่อะครับ
ครับผมจริงๆแล้วคุณสามารถเก็บดูแลรักษาเองได้เลยครับผมและข้อดีของการมีลอตเตอรี่ใบจริงไว้ที่ตัวนะฮะสมมติคุณขายไปแล้วและลูกค้าอยากตรวจสอบใบจริงคุณก็มีใบจริงให้ลูกค้าดูได้เลยครับเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและยังเป็นการทำการตลาดอย่างดีด้วยนะครับ
และอย่างนี้ถ้าลูกค้าถูกรางวัลกับผมเนี่ย ผมต้องจ่ายตังค์เองไหมพี่ ไม่มีตังค์อะพี่
ผมคิดว่าร้านเล็กๆเนี่ยสามารถการันตีการจ่ายเงินรางวัลให้กับลูกค้าภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงได้เลยนะครับผมสบายๆเลยครับ
แล้วถ้าผมไม่มีล่ะพี่ โอ้ยถ้าอย่างนี้ลูกค้าถูกรางวัลที่หนึ่งผมต้องจ่ายเป็นล้านเลยนะพี่
หลังประกาศผลรางวัลคงหาลอตเตอรี่ไม่ยากครับผมใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับหลังจากนั้นก็นำลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลไปขึ้นเงินรางวัลได้เลยครับผมขึ้นเสร็จก็ค่อยโอนเงินให้กับลูกค้าครับหรือคุณสามารถพาลูกค้าที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไปขึ้นเงินรางวัลพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องสำรองจ่ายเงินก่อนนะฮะเห็นไหมครับว่ายังมีอีกหลายวิธีการมากๆฮะในการบริหารจัดการตรงนี้ครับ
โอเคเลยพี่เข้าใจละ